โทษทีครับเมื่อกี้เสียงหายนะครับอาจจะอาถรรพ์อะไรไม่รู้เหมือนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามาหรือยังนะครับเสียง ให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือมีดหมอประจำตัวประจำกายของผมนะครับ อันนี้นะมาดูใหม่แล้วกัน นะอันนี้นะครับ ปึ๊บนะครับให้ดูใบมีดแล้วกันนะครับใบมีดนะอันนี้อันนี้คือใบมีดเลย นะแต่ว่าค่อนข้างจะถ่ายยากนิดนึงนะครับผมก็งงๆเหมือนกันครับมันเสียงมันหายไปได้ยังไงครับ นี่ก็มาใหม่เลยแล้วกันนะครับอันนี้คือใบมีดนะครับใบมีดเก่าๆ เดิมๆนะครับนะเสียงมาแล้วเนาะโอเคมาดูแล้วกันนะครับน้ำมีดหมอประจำตัวนะครับ เรามาพูดคุยแล้วกันนะครับวันนี้ ประวัติก็คือได้ตกทอดมาแล้วนะครับจาก นะครับลูกศิษย์ผมแล้วกันนะครับให้มามอบให้นะครับเพราะว่าเขาฝันร้ายนะครับ ฝันเห็นผีตลอดนะครับพวกฝูงผีนะครับมากมายนะครับทุกคืนเลย แล้วเขาฝันอย่างเงี้ยนะครับนะ ก่อนที่จะมาให้ผมนะครับนะฝันมาหนึ่งปีติดเลยนะครับ อันนี้ก็ มาแล้วครับเสียงโอเคครับอันนี้นะครับก็คือ เป็นทองนะครับอันนี้เป็นทองครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะเก่า นะไปตรวจมาแล้วก็ประมาณเกือบแปดสิบนะครับทองเนี่ย ไม่ใช่บุทองคือทองเลยนะครับสำหรับด้ามเนี่ยนะครับ นี่นะครับฮึบ สัน ถ้าดูใบนะครับคนดูใบมีดเป็นเนี่ยนะครับดูแล้วโอ้โหตีมานะเขียวนะครับเป็นสนิมเขียวขึ้นเลยนะครับนะค่อนข้างจะเป็นเหล็กที่ดีนะครับเป็นเหล็กอาถรรพ์ คมกิ๊บเลยนะครับคมมากนะครับ คมนะครับนะคมเห็นไหมดูร่อง นะครับหรือบากต่างๆเนี่ยนะครับให้ดูนะเวลาผมเอาน้ำมันเทนนะครับมันจะลงเป็นร่องเลือดเลยนะครับ ผมก็ไม่คิดหรอกนะครับว่าผมจะได้มาครอบครองนะครับผมมีความเสียดายในมีดเล่มเก่าของผมที่ผม เล่นเครื่องรางแล้วผมได้ขายไปนะครับช่วงนั้นนะ รักแท้แพ้ตังนะครับก็เลยอธิษฐานนะครับว่าทำไมผมไม่เจออาวุธผมสักทีนะครับ นะอาวุธที่รู้สึกแบบเออเฮ้ยนะคู่ควรต่างๆนะครับแต่ผมยังไม่เคยใช้นะครับ ตั้งแต่ได้มาก็คือยังเก็บอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยลองใช้ดูนะครับในวันที่เหมาะสมนะครับผมจะเอาเล่มนี้ออกมาใช้นะครับให้ทุกคนได้เห็นหรือว่าเอามาช่วยเหลือคนนะครับตอนนี้ก็พยายาม นะครับผมนะเรียกว่าพกติดตัวก่อนนะครับให้คุ้นชินและคุ้นเคยก่อนนะครับ แต่เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมจะมาใช้นะครับในพิธีต่างๆนะครับอันนี้นะ ดูนะครับอันนี้ที่ผมชโลมมันๆเนี่ยคือน้ำมันงานะครับเพื่อ รักษาผิวนะครับรักษาผิวนะครับถ้าดูเจาะลึกเข้าไปครับโอ้โหนะ เป็นไงบ้างนะครับสุดนะครับสุดนะครับแค่ใบมีดนะครับ ถ้าดูศิลปะเชิงช่างนะครับของคน โบราณที่ทำนะครับนั้นดูความสวยงามนะครับ สวยจริงครับสวยจริงนะครับผมเนี่ย ที่ที่ให้มามอบให้บอกว่าเป็นมรดกตกทอดนะครับสืบกันมานานมากนะครับ นะ คือค่อนข้างที่จะหวงแหละนะครับแต่ว่าอยู่กับเขาไม่ได้นะครับเขาบอกอยู่กับเขาไม่ได้เลยนะครับ เขาก็เลยต้องมามอบให้ผมนะครับก่อนที่จะมอบให้ผมเนี่ยเขามาเป็นเพื่อนกับผมอยู่เป็นปีแล้วนะครับ จนฝันแบบ ฝันหนักมากนะครับรู้สึกไม่สบายใจนะครับ ไม่สบายใจเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็เลยเอามามอบให้ผมนะครับเอามามอบให้ผมอันนี้คือ เป็นตัวมีดนะครับตัวมีดนะครับนะตัวมีดนะครับพร้อมด้ามเดี๋ยวผมให้ดูฝักแล้วกันนะครับฝัก นะสักครู่นะครับให้ดูฝัก อันนี้คือฝักครับอันนี้คือฝัก นะครับฝักเก่ามากนะครับฝักนะครับดูศิลปะนะครับศิลปะต่างๆอันนี้คือฝักที่ใส่ตาเด็ดทำให้นะครับแต่ว่ามัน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 ยังมันยังไม่โอเคนะครับต้องต้องทำใหม่ผมไม่รู้ว่าจะผมจะดึงออกมาได้หรือเปล่านะครับ เพราะยัดเข้าไปแล้วนะครับเวลาดึงออกมันจะดึงยากหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าใครทำได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับที่สามารถเข้ามีดเป็นเพราะมันเข้ายากนะครับเพราะมันโค้ง curve อ่ะผมว่าใจว่าโบราณเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะขึ้นไม้ก่อน ขึ้นไม้เสร็จปั๊บเนี่ยครับเขาค่อยหุ้มทองที่หลังนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับเรา เอาไม้ยัดเข้าไปนะครับมันเลยยากนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะมีกรรมวิธีใดนะครับในการทำนะครับแต่ว่าดูความเก่า นะ คือไม้ที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับมันผุไปแล้วนะครับก็เลยเอามาทำนะครับเอามาทำใหม่ แต่มันก็ยังแบบอืม นะมันยังก็แก๊กก็แก๊กอยู่นะครับมันยัดไม่สุดนะครับแต่ไม่เป็นไรแล้วก็เอามาชั่วคราวก่อนแต่ว่าอันนี้คือได้มาแบบเดิมๆแบบนี้เลย นะครับอันนี้คือตัว ตัวด้ามเขาอะนะครับตัวด้ามตัวฝักเขาเนี่ยไม่ใช่ด้ามตัวฝัก เห็นไหมความบุบความใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่าอาวุธเลือกเจ้าของผมไปเขาเหล็กเนี่ยนะครับ นะก็จะไปได้มีดสับเปลือมาเล่มหนึ่งผมก็ให้เจ้าของเขาคือไอ้ยักษ์ครับ หลังจากมันได้มีดผมไปครับไอสัตว์หายหัวเลยครับอีเหี้ยนะครับเมียเอาไปแดกครับกลัวเมียครับ ไม่มาเลยครับมีดสับเปลือเล่มนั้นก็คืออยู่กับไอ้ยักษ์นะครับมีคน inbox มาเยอะมาก นะแต่ว่า ก็ไม่ได้ให้ใครไปครับอันนี้นะครับคือ ด้ามเอ้ยคือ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 ฝักมัน อันนี้คือตัวคือองค์ครับคือว่าเป็นตัวไอ้คือว่าเป็นเป็นเล่มครับ เป็นเล่ม ที่มาที่มาประกบกันนะครับ เมื่อก่อนผมจะถืออยู่อะนะเดี๋ยวหาอะไรยัดให้มันดูแน่นๆก่อนนะครับมันคงแข็งแข็งไม่ค่อยอยากถือนะ อันนี้คือตัวเลยนะครับตัวด้ามเลยนะครับเดิมๆเลยครับเพราะว่ามันของตกทอดเข้ามาก็บอก นะอยู่ไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะครับตกทอดมาจนมาถึงตัวของเขาเองนะครับ ได้รับเป็นมรดกแต่หลังจากนั้นแล้วก็คือมันอยู่ไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้จริงๆนะครับก็พยายามแล้วแต่ว่าเสียดายไหมก็คือเสียดายแต่เมื่อมาให้ผมแล้วคือไม่ไม่เสียดายครับเพราะว่าติดตามผมมานานแล้วนะครับติดตามมา มานานมากแล้วนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับวันนั้นก็เลยมอบให้ผมเลย นะ ผมก็อยู่ไม่ได้สิครับนะก็เลยคือมาแล้วนะครับบอกเฮ้ยงั้นพี่ ผมให้อาจารย์หนุ่มไปเอาได้ไหมครับอาจารย์หนุ่มก็ขับรถไปเอาให้ผมนะครับ อาจารย์หนุ่มก็ชักออกมานะครับหลังจากนั้นอาจารย์หนุ่มก็ฝันร้ายฝันร้าย <laughs> ฝันเห็นฝูงผีครับนะเหมือนกับที่เจ้าของฝัน แต่หลังจากนั้นเจ้าของก็โทรมาบอกผมว่าขอบคุณนะเขาเจอเจ้าของที่แท้จริงแล้วครับผมไม่ฝันอีกเลยนะครับนะไม่ฝันเห็นผีอีกเลยนะครับเพราะเขาฝันเห็นผีทุกคืนเป็นระยะเวลาติดต่อกันหนึ่งปีเต็มนะครับนอนไม่หลับรู้สึกไม่ดีนะครับรู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้นะครับนะอันนี้ก็คือมีดประจำตัวประจำกายเดี๋ยวผมขอ ใส่ให้ดูแล้วกันนะครับเวลาใส่แล้วจะสวยสดงดงามขนาดไหนเดี๋ยวไอ้นี่ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม ปึ๊บนะครับเข้านี้ก่อนนะครับอันนี้ห้องพระผมนะสักครู่นะครับเดี๋ยวต่อนะครับเมื่อกี้เสียงหายไปเลยครับงงเหมือนกันนะครับผมใส่เขาอยากจะโชว์แบบเต็มๆมั้งครับอยากโชว์แบบเต็มๆครับไม่อยากโชว์แบบท้ายๆคลิปนะอ่ะโอเคสักครู่แล้วขอตั้งตั้งกล้องดีๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับมีดประจำตัวประจำกายของผมนะครับอันนี้นะวัด เนี่ยนะครับนะปึ๊บ โอเคเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีดนะครับผมแต่อันนี้ก็ ไม่ได้ดูเลยครับว่าเนี่ยนะครับ เราใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับใส่ถูกใส่ผิดดึดโอ้ต้องใส่สลับกันครับเดี๋ยวจะงงครับเวลาใส่นะ เพราะว่าพี่เด็ดแก ทำให้นะครับผมนะ เวลาค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับนะค่อนข้างจะใส่ยากครับเฮ้ย ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่นี่ โอเค ค่อยยัดหน่อยนะครับผมนะ แล้วค่อยดู โอ้ยโอ้โหเสียวครับ เสียวไปหนึ่งโอเคเข้าแล้วเพราะของเก่าครับผมก็ไม่อยากแบบให้แบบเสียดสีอะไรต่างๆนะครับแต่มันมันไม่แน่นนะครับอันนี้นะครับคือเต็มๆเลยเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยดูแล้วกันนะครับไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าดูแล้วนะครับปึ๊บ ลักษณะนี้นะครับปึ๊บนะอันนี้ก็คือของของเขาแหละแต่ว่า คือเสียบมาคือแบบ เข้ากันไม่ได้ครับแต่ดูก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะดึงออกได้หรือเปล่านะ อาจจะเอาใส่สินพันไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะเพราะว่ามัน มันจะก็แก๊กก็แก๊กอะนะครับเพราะในการเข้าของเขาอะเขาเข้าแน่นมามากเลยนะครับแต่ว่า เรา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 ไม่รู้ทำไงให้มันแน่นนะครับเผื่อใครเป็นช่างนะครับก็ ทักมาได้แล้วกันนะครับว่าเออเฮ้ยแม่งทำยังไงนะครับใส่ยังไงซ่อมยังไงนะครับหรือที่ไหนมีร้าน บอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปทำเลยแล้วกันเดี๋ยวขอวันเดียวเสร็จนะครับเพราะว่ามันคงไม่ยากหรอกนะเพราะวันนั้นนะจ้างแพงเท่าไหร่ผมก็ทำนะครับแต่ว่าขอวันเดียวเสร็จแล้วกันนะครับวันเดียวเสร็จนะ เพราะว่าต้องการที่จะทำให้แบบสมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบเลย นะแบบแน่นหรือว่าแรงต่างนะครับอันนี้นะครับเล่มนี้เลยนะ จริงผมมี เล่มอินพรมยมทันนาคาก็มีแหละนะครับแต่ว่า ไม่ ไม่ได้ใช้นะครับก็เก็บไว้ที่ห้องพระแหละนะของหลวงพ่อแจ่ม วัดวังแดงเหนือเลยนะครับแต่ผมก็พกเล่มนี้เลยนะครับติดตัวนะตอนนี้ แล้วก็เป็นอาวุธประจำกายไปแล้วแหละนะครับมีดหมอประจำตัวไปแล้วของผมนะมีดหมอเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์นะครับผมนะสักครู่นะ ปึ๊บ แหน่ โอเค มาแล้วนะครับที่ให้ดูครับ ช่างฝักมีดเป็นทองด้วยเหรออ๋อเป็นทองหมดเลยครับเป็นทองครับ บุกเป็นทองครับไม่ได้ขายแล้วนะครับผมแล้วเจ้าของให้ผมมาแหละนะครับมันคงมันตีเป็นราคาไม่ได้หรอกนะครับก็คงไม่มีปัญญาซื้อนะไม่ได้ดูถูกนะอีห่านะสวยมากครับผมโอเคขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้สัญญาณตัดด้วยครับตัดไปครับเมื่อกี้ครับเก่า เก่าจริงครับสวยด้วยครับคือเก่าแล้วครับเก่าเลยครับเล่มนี้คือเก่านะแล้วมีอีกเล่มหนึ่งนะครับอินพรมยมทันนาคานะอันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนี่ก็เก่าครับแต่นี้เป็นงานะครับอันนี้เป็นงานะอันนี้จะเป็นอินพรหมยมทันนาคาครับเล่มนี้แต่ไม่มี ไม่มีฝักไม่มีด้ามนะครับเล่มนี้มันเล่มในหนังสือนะครับเครื่องรางของปายะคำพันธ์แหละนะครับเล่มนี้นะครับเป็นหลวงพ่อจำวัดวังแรงเหนือนะครับเป็นมีดกัดกดตกวิญญาณแต่ความเก่าแพ้เล่มนี้ครับเล่มนี้เก่ากว่าเยอะนะครับเล่มทองคำผมมันเก่ากว่านะ ก็เลยกลายเป็นมีดประจำตัวผมนะครับ นะเล่ม องค์ท้าวเวสสุวรรณพอดีอยากได้ครับเราได้ก็ได้จริงครับได้ก็โอ้โหนะมันนะแหมเรารู้สึกแบบดีใจอะนะครับดีใจบอกไม่ถูกนะครับว่าเฮ้ย ในสิ่งที่เรา ตั้งใจรอแล้วกันนะครับ ในสิ่งที่เราแบบหาในสิ่งที่เราอยากได้นะครับเราได้เจอแล้วนะ เราได้เจอสิ่งที่มันคู่ควรกับเราแล้วนะครับได้เจอสิ่งสิ่งนี้แล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่มีค่านะครับมีค่าสำหรับผมแล้วกันนะสวยมากครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่วิวนะครับเมื่อกี้มันสัญญาณตัดไปก็งงเหมือนกันแหละนะครับผมนะก็อันนี้คือไม่จำตัวรับพรแล้วกันนะครับบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในปัจจุบันนะครับนะขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม